ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by somsa วันนี้จะมา ตัดสบายให้เด็กอนุบาลนะคะ เด็กอนุบาลมาแล้ว เราจะตัดเป็นสองชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สบาย สบายให้เด็กค่ะ เนี่ย เด็ก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ในลักษณะหุ้ม หุ้มอันนี้นะคะ เด็กของเด็กค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำ สบาย สบายค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะพาทำนะคะ ทำสบายค่ะ อันนี้ อันนี้เราจะเป็นสองชิ้นนะคะ อันนี้ อันนี้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเซนค่ะ อีกผืนนี้เอาไว้ ไว้ปัดเสบียงนะคะ เอาไว้ปัดอย่างนี้ค่ะ จะทำ สบายใส่ยางยืดสำเร็จรูปให้เด็กนะคะ เด็กอนุบาลค่ะ เด็ก รอบอกอยู่ที่ยี่สิบสี่ แต่ว่าช่างซ่าเอาความยาวเนี่ยอยู่ที่ร้อยห้าสิบเซนนะคะ ร้อยห้าสิบเซนผืนนี้ค่ะ อันนั้นสบายอยู่ที่สองร้อยเซนค่ะ อันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบเซนนะคะ อันนี้คือรอบอก รอบอกของเด็กนะคะ มาค่ะ มาใส่ยางยืดกันค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาเลย อันนี้ร้อยห้าสิบเซนนะคะ เราจะตัดผ้าเป็นสองชิ้น อันนี้จะ อันนี้จะใส่ยางยืดค่ะ ใส่ไซส์ไหนดี ไซส์ไหนนี้เนาะ อันนี้ใส่ยางยืดให้เด็กค่ะ อกลูกค้าอยู่ที่ยี่สิบสี่นะคะ อกของเขา ยี่สิบสี่เราจะอยู่ที่สิบแปดเซนค่ะ เนี่ยค่ะยางยืดอยู่ที่ สิบเก้านะคะ ไม่ต้องรัดมากอันนี้ยางยืดรอบอกให้เด็กค่ะ ตัดสบาย แบบสำเร็จรูปง่ายๆนะคะ ล็อกหัวท้ายไว้ก่อนค่ะ อันนี้ใส่ยางยืดนะคะ ใส่ยางยืด ชัดไหมคะ ใส่ยางยืดให้เด็กค่ะ สบายเกาะอกนะคะ เนี่ยค่ะใส่ยางยืด ใส่ยางยืดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ยางยืดเสร็จแล้วเราก็ เอาแผ่นนี้นะคะคือสบาย เข้ามาได้นะเข้าข้างนอกค่ะ สามชิ้นให้ประกบกันนะคะสามชิ้นประกบกันนะคะ เย็บสบายให้เด็กนักเรียนค่ะ สามชิ้นให้ประกบกันนะคะ เย็บติดกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมพอกลับออกมา เนี่ยเห็นไหม เย็บใส่ยันยืดนะคะอันนี้อกค่ะอกเด็กนอกอกอยู่ที่ โอ้ยอันนั้นไรสดนะคะเนี่ยค่ะใส่อันนี้คือช่วงตัวนะคะอันนี้คือใบใบของหนูค่ะหนูจะจะคล้ายๆกับหนูเขาจะสวมเข้าไปสวมไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะสวมเข้าไปแล้วนะคะนี่จะอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วตรงนี้นะคะไปอย่างนี้ค่ะอันนี้ของเด็กไม่ใช่โตจะอธิบายดูค่ะนี่ไงคะอันนี้คือจะใส่เข้าไปอันนี้ของเด็กเนี่ยไปอย่างนี้นะคะวิธีเย็บสบายยันยืดแบบสำเร็จรูปให้เด็กค่ะดูนะคะลักษณะเย็บเอ็มไปไทยอันนี้ไม่โค้งค่ะเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เย็บตัวนี้เข้ามาพอเวลาใส่ใส่แล้วอันนี้ก็จะอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็คือลำตัวของน้องเขาเนี่ย ก็เป็นนะคะให้ให้เพื่อนๆดูนะคะสบายนะคะ เอามาที่ดูซียูที่ใครจะเกิดเป็นวันสร้างมาแบ่งปันอีกแล้วอย่าลืมนะคะเอฟอันนี้เด็กน้อยอันนี้คืออะไรพอสวมเข้าแล้วก็ตัดมาอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือสวมโมเดลใส่ไม่ได้ค่ะเด็กอนุบาลอกยี่สี่เองอกของช่างเหรอ ใส่ไม่ได้อันนี้คือทำให้ดูถ้าเป็นคนอ้วนก็เพิ่มเนื้อผ้าขึ้นไปนะคะอันนี้ how to อกยี่สี่ของเด็กอนุบาลค่ะ